ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการที่เลื่อน flight หรือ cancel flight ของตั๋ว แอร์เอเชีย กันนะครับ จากการที่เราใช้โปรโมชั่นบุฟเฟ่ของ แอร์เอเชีย นะครับที่จองตั๋วแบบบุฟเฟ่นะครับที่แนะนำในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเราจองตั๋วไป น่านนะครับ จากดอนเมืองไปน่านแล้วก็จากน่านกลับมาดอนเมืองนะครับ แต่ว่าขากลับเนี่ยเวลามันไม่ได้นะครับ เนื่องจากเราโดนเลื่อน flight ก็คือจริงๆก็คือน่าจะกลับประมาณบ่ายสองแต่ว่า flight มันโดนเลื่อนให้มาช่วงเช้านะครับ ซึ่งคิดว่าไม่สามารถไปสนามบินทัน ดังนั้นเราก็เลยจะต้องเลื่อน flight ของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันว่าเราจะต้องแก้ไขยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ อันนี้เราแนะนำทำผ่านคอมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ล็อกอิน user ของเราก่อนนะครับ อันนี้ขออนุญาตไปใส่ user สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคล็อกอิน user และชื่อเราจะปรากฏด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็จะมีไอคอนเป็นน้องเอวานะครับด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นแบบระบบตอบรับอัตโนมัตินะครับ คลิกที่รูปเลยนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ โอเค เข้ามาปุ๊บระบบมันก็จะ run นะครับ อาจจะช้านิดนึงก็จะมีรูปน้องผู้หญิงพนมมือขึ้นมานะครับ มีกล่าวทักทายนิดนึงนะครับ แล้วก็มีข้อความขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับ แต่ว่ารอระบบ run นิดนึง เราจะพิมพ์ว่าโควิดก็ได้นะ มันก็จะมีแบบเมนูขึ้นมาให้เราเลือก แต่ว่าจริงๆ มันจะขึ้นมาแล้วครับ เป็นโควิด-19 flight change นะครับ เราก็เลือกเมนูนั้นแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ โอเค รอระบบ run นิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่ได้เร็วมากนะ แต่จริงๆ ในส่วนตัวก็คือแบบมันก็ไม่ได้ช้า มันก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นมา blah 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 ใครอยากอ่านก็อ่านนะครับ มันก็จะแจ้งรายละเอียดต่างๆ อันนี้เราจะเลือก my flight is cancel นะครับ โอเค กดเข้าไปครับ ก็คือในกรณีโดนเลื่อนหรือโดน cancel ก็ตามนะครับ ให้เลือก my flight is cancel นะครับ แล้วก็รอมัน run ครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ อันนี้แบบตอนนี้ยังไม่ได้เร่ง speed นะครับ ก็ มันก็จะมีข้อความ run ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อาจจะใช้เวลาโหลดนิดนึงตึ๊ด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  นิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็มันก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือก move flight นะครับ นี่ อันนี้นะครับ เพราะว่า flight เราโดนเลื่อนไปแล้วนะครับ เราเลือก move flight คลิกเข้าไปที่เมนูเลยครับ โอเค คลิกเข้าไปที่เมนูเสร็จแล้วมันก็จะ run ข้อมูลขึ้นมานะครับ โอเค move flight เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่รหัส ที่เป็นรหัสจองของเรานะครับ ใน SMS อ่ะมันจะขึ้นว่าเป็น PNR นะครับ แล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษกับตัวเลขนะครับ ก็พิมพ์ตัวนั้นไปโดยที่ไม่ต้องพิมพ์คำว่า PNR ลงไปนะครับ อันนี้ผมพิมพ์แล้ว แต่ว่าเหตุการณ์คือผมพิมพ์ booking number ผิดนะครับ มันก็จะขึ้นว่า sorry นะครับตึ๊ดๆไป แต่ทีนี้เราก็ลองพิมพ์ booking number ใหม่นะครับ ที่ถูกต้อง อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจทำเป็นตัวอย่างนะครับ แต่พิมพ์ผิดเองจริงๆ เวลาทำก็ ลองตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะกด enter ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราต่อให้เราใส่ booking number ที่ถูกไปแล้วก็ตามเนี่ย ระบบมันก็จะรวนไปแล้วครับ มันก็จะ sorry นู่นนี่นั่นนะครับ มันก็จะงงๆนะครับ เราทำได้อย่างเดียวคือกลับไปที่ main menu นะครับ เราต้องกดไปที่ main menu แล้วมันก็จะ run ทุกอย่างเหมือนเดิมอ่ะ เราก็ต้องไปแบบโควิด 19 flight change นู่น แล้วก็ตึ๊ดๆๆทำเหมือนแบบตั้งแต่ต้นลงมาใหม่นะครับ ก็ไล่ลงมาครับ my flight is cancel อะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็แบบเร่ง speed แล้วเนาะ มันก็เลยจะดู run เร็วขึ้นนะครับ โอเค เราก็พิมพ์ booking number ให้ถูกต้องนะ รอบนี้เช็คก่อนหลายรอบมาก แล้วก็กด enter ทีนี้มันก็ จะถามว่า 1 เนี่ยก็คือต้องการเลื่อน flight 2คือขอเงินคืนนะครับ อันนี้เรากด 1 เพราะว่าเราต้องการเลื่อน flight นะครับ กดไปเลยครับ มันก็จะ run ตึ๊ดๆๆมา ทีนี้มันก็จะถามว่าเรามี flight ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ connecting flight หรือเปล่า ถ้ามีกดตัว Y นะครับ ถ้าไม่มีกดตัว N นะครับ อันนี้เราไม่มีกดตัว N นะครับ จริงๆ มันไม่ต้องตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวพิมพ์เล็กก็ได้นะครับ ใช้แบบไหนก็ได้เนาะ อันนี้มันก็จะถามหลังจากเราพิมพ์ว่า หลังจากเราพิมพ์ N ลงไปเนี่ยก็คือไม่มีนะครับ ทีนี้เขาจะถามว่าเราอะต้องการเปลี่ยน flight ไหนนะครับ เพราะมันมีดอนเมือง to น่าน น่าน to ดอนเมือง แล้วก็ทุก flight นะครับ อันนี้เราเลือกข้อ2นะครับ ก็คือเป็นน่าน to ดอนเมืองนะครับ มันก็จะ run ขึ้นมาครับ โอเค ทีนี้ เขาก็จะบอกมาว่า flight ของเราเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้ถึงวันที่ 31 เดือน 10 ปี 2020 นะครับ เหมือนว่าเขาจะถามว่าเราต้องการเลื่อนไปวันไหนนะครับ เราก็พิมพ์วันที่เราต้องการไป อันนี้เราต้องการเลื่อนเป็นวันที่ 30 เดือน 8 ปี 2020 นะครับ ก็พิมพ์ลงไปนะครับ พิมพ์ตามตัวอย่างด้านล่างนะครับ พิมพ์ให้ถูกนะ แบบเป็นวันที่ 2 หลักขีด เดือน 2 หลักขีด แล้วก็คริสตศักราชนะครับ อันนี้พอพิมพ์วันที่ 30 เดือน 8 ไปปุ๊บ เขาก็บอกว่า เอ้ย เจอแล้ว1 flight แต่ว่ามันเป็นช่วงเช้าประมาณเวลานี้ถึงเวลานี้นะ แบบว่าไม่มีตัวเลือกนะครับ จริงๆ คือ วันนี้มันไม่มี choice ให้เราเลือกแล้ว โอเค ช่วงเวลามันไม่มีให้เราเลือกนะครับ มันมีแค่ช่วงเช้าช่วงเดียว เราลองพิมพ์เลขอื่นไปที่ไม่ใช่เลข1เนี่ย มันก็จะดีดมาว่ามันไม่มีนะครับ สุดท้ายเราก็เลยลองพิมพ์เลข1ไปนะครับ พอพิมพ์เลข1ไปเนี่ย มันก็จะขึ้น flight ที่แบบว่า มันมีว่างในช่วงเวลาช่วงเช้าให้เรานะครับ อันนี้มันก็จะแจ้งมาแล้วว่ามันมี1 flight นะครับ ก็คือเป็น flight 10:50นะครับ ถึงกรุงเทพเที่ยง ซึ่ง flight เนี้ยเราไม่สามารถเดินทางได้จริงๆ เพราะว่ากลับมาสนามบินที่น่านไม่ทันนะครับ ทีนี้เราก็เลยต้องมาดูว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดี มันก็มี 2 ทางก็คือ cancel flight หรือเลื่อนวันกลับจากวันที่ 30 เป็นวันอื่นนะครับ ในเคสเนี้ยผมเลื่อนวันกลับจาก 30 เป็นวันที่ 31 นะครับ ก็คือทำ process มาตั้งแต่ต้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ไล่ลงมาจน ใส่วันที่นะครับ โอเค ตอนนี้เราเลือกมาเป็นวันที่ 31 แล้ว มันก็จะมีเลข 1 กับเลข 2 ก็คือเขาจะถามว่าเราจะกลับช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็พิมพ์เลข 1 นะครับ เพราะว่ารอบนี้เรากลับเช้าได้แล้ว เพราะเราเลื่อนมาอีกวันแล้ว เราก็กดเลข 1 ไปครับ โอเค แล้วมันก็จะบอกว่า ตอนนี้มันมี flight ให้เราเลือก1 flight ก็คือ 10:50 ถึงดอนเมืองเที่ยง โอเค เราเลือก flight นี้แล้วก็กดเลข 1 ครับ พิมพ์ไปเลยครับเลข 1 แล้วกด enter 1แล้วก็รอมัน run ครับปั๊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 บ โอเค อันนี้ มันก็ run เสร็จ ทีนี้เขาจะถามว่าให้พิมพ์ Y คือ continue กับ N คือ cancel นะครับ เราโอเคเอา flight เนี่ยเราก็กด Y ครับ แล้วก็ enter แล้วก็รอมันนิดนึงนะครับ โอเค แล้วมันก็จะบอกว่า โอเค เรียบร้อย flight ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทำการเลื่อนเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกจากกลับวันที่ 30 เราก็ต้องมากลับวันที่ 31 นะครับ หลังจากเราทำในระบบของ AWA เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถเข้าไปเช็คใน My Booking อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า flight เราอะเรียบร้อยหรือยังนะครับ เพราะว่าถ้ารออีเมลเนี่ยอีเมลอาจจะช้านะครับ ให้กลับไปเช็คใน My Booking ที่หน้าเว็บไซต์จะเร็วกว่านะครับ ยังไงใครโดนเลื่อน flight หรือ cancel flight ก็ลองแก้ไขดูนะครับ เพราะว่าถ้าโทรไป call center อาจจะใช้เวลารอสายนาน หรือว่าอาจจะทำได้ค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่าถ้ามาลองทำในระบบแล้ว ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าทำจริงๆก็อาจจะไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงใครมีปัญหาก็แก้ไขกันดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ